สบายดีสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุุสุกพนเด้อมันนี้มีเรื่องจะมาเบาสุภาพพี่น้องเลยเกี่ยวกับความาคืบหน้าโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวปูเบีย้ยโครงการนี้เนาะเป็นโครงการของคนลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเขามาลงทุนแต่โครงการนี้มีสื่อว่าโครงการ KPG สวรรค์ทะเลหมอกภูเบีย้ยใส่สมบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวระดับศาต์และอาเซียนก่อนอื่นเข้ามาทำกามหู้จักแขวงใสสมบูรณ์ก่อนน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ แขวงไชส,สมบูรณ์เป็นแขวงที่18ซึ่งตั้งอยู่ภาคกลางของประเลาามีทั้งหมดหาเมืองคือเมืองหม่มเมืองหลงซานเมืองหลงแจเมืองตาโถงและเมืองอนันวงเป็นแขวงที่อุดมสมบูรณ์ทางด่านทรัพยากราธรรมชาติและมีความเกี่ยวพันกับเหตุการณ์สำคัญทางด้านประวัติศาสตร,ร์ของศาสตร์มาแต่บูาราาการจนถึงปัจจุบันด้วยเหตุน,นั้นแขวงไซส,สมบูรณ์จึงมีความหลากหลายทางด่านสถานที่ท่องเที่ยวบว่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมศาสตร์ทางประวัติศาสตร์และทางด้านวัฒนธรรมซึ่งบ้านใดแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวนั้นเนาะส่วนหลายเลยยังบ่ทันได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบตามหลักการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความยืนยงคงตัวอย่างไรก็ตามเนาะอำนาจการปกครองแขวงใจสมบูรณ์ก็มีแผนการให้พัฒนาพื้นที่ต่างๆที่มีความพร้อมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนำรายัมหาให้สมบู่นในพื้นที่ก็คือแขวงใจสมบูรณ์และหนึ่งในป่อมายของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็คือ ภูเบียและพื้นที่ด้านรุมบริเวณออมหอบภูเบียผูเบียเนาะเป็นผู้ที่สูงที่สุดของประเทศลาวซึ่งมีความสูงจากระดับนาน้ำทะเล2,800เมตรตั้งห่างจากเทศบาลเมืองอันวงขึ้นไปทางทิศเหนือ4กิโลเมตรพื้นที่ของผูเบียนี้เนาะปกคลุมไปด้วยป่าใหม่ที่มีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ และสีหวาน,านาพันธุ์เป็นบอนอยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลายชนิดเช่นมีมเหมยเหนืงหมูป่า <Audio. S 1> กวางฟ้านทานีลิงงวก,กระทิ่งและสัตว์อื่นๆเนาะและสัตว์ป่าอื่นอยู่ทั้งจอมผู้เบี้ยนี่อากาศนี่จะหนาวร้ายไปหน่อยอุณหภูมิเฉลี่ยนี่ตู่ประมาณ4 6องศาเซล และเกือบว่ามีหมอปกคุมตลอดปีลักษณะของต้นไม้เนาะจะมีหลากหลายสนิทเนาะเป็นต้นแมนไม้ลงเลงและอันทินเด่นก็คือดอกกุหลาบพี่น้องเอ้ยหรือว่าต้นกุหลาบพันปีเนาะเป็นต้นไม้ใหญ่หลายเนาะและก็กกนวนแดงหม่มักกอ่วงไข่มุกปอมผู้เบียดอกพึ้งและก็ป่าหม่มีคนเนาะ ลักษณะของต้นใหม่ที่อยู่ถึงจอมผู้เบียนั้นเนาะส่วนใหญ่จะเป็นต้นใหม่ท่วตีนะ้เนาะและก็พื้นที่ด้านร่มของต้นใหม่จะมีหญ้าอ่อนและไข่ปกคลุมไปทั่วพื้นเห็ดให้พื้นที่มีลักษณะอ่อนนุ่มข้ายคือกับที่วเฮาหญ้าอยู่ถึงผาพรมหรือว่าหญ้าอยู่ถึงโซฟาเนาะมันจะมีความนุ่มลุเนาะคือกันกับผาพม่มนี่แหละเนาะด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าและอากาศที่สดชื่น ประกอบกับการเป็นจุดสูงที่สมมารถแนมหินวิวทิวทัศน์ไกลและสวยงามผู้เบียจึงมีความเหมาะสมในการที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งถ่องเทีย่ยวธรรมชาติที่สามารถสากิจกรรมการถ่องเทีย่ยวได้อย่างหลากหลายจากท่าแห่งในความสําคัญตีการมานั้นโครงการพัฒนาสถานที่ท่งเทีย่ยว KPG สวรรค์ทะเลหมอกผู้เบียใส่สมบูรณ์ด้วยมีเป้าไม้ใส่พัฒนา พื้นที่ผู้วิ่งและบริเวณอ้อมหอบของเทศบาลเมืองอนุวงศ์แขวงใสสมบูรณ์ให้ใกล้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในระดับาศาสตร์ก็คืออาเซียนในส่วนพื้นที่ผู้วิ่งนั้นแมนเน้นนไซพัฒนาให้เป็นเขตต่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติและสถานที่พักผ่อนตากอากาศสําหรับนักท่องเที่ยวและในส่วนพื้นที่ด้านลุ่มบริเวณอ้อมหอบของเทศบาลเมืองอนุวงศ์ แมนมีเป้าหมายสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมที่เน้นใส่การท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศได้เดินทางเข้ามาเที่ยวส้มสัมผัสกับวัฒนธรรมหีตกระเพณีและวิถีชีวิตของชุมชนบรรดาเผ่ารวมไปถึงการเที่ยวสมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของท่องทินเคียงคู่กันไปกับการเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม ให้นับมือเพลายการพัฒนาการต่องเที่ยวในเขตพื้นที่ผู้เบียนี้แมนจะเป็นอีกสองทางหนึ่งที่ช่วยลดผ่อนไฟหว่างงานและปะกฏการหย่อนถอนในสังคมช่วยให้ประชาชนสาวแข็งใจส,สมบูรณ์ได้มีเวียเขดงานทำมีรายได้เพิ่มสรา้างความมังมีเข้มแข็งให้เศรษฐกิจท้องถิ่นก็คือเศรษฐกิจของศาสตร์ให้นำบมือเติบใหญ่ขยายตัวการพัฒนาเนาะการพัฒนา ผูเบียนี้นจะแบ่งออกเป็นสองเขตนะเขตที่หนึ่งคือเขตทึ่งผู้เบียดในเขตที่สองคือเขตบริเวณอ้อมตีนผู้เบียเขตทึ่งผู้เบียเนา่ยแมนจะพัฒนาในหูแบบการต่องเทีย่ยวอนุรักษ์จะมีการก่อสร้างสิ่งอานวยความสะดวกในจุดที่เห็นว่ามีความจำเป็นที่สุดเท่านั้นและจะนําใส่อาคารที่มีลักษณะตำ่ำหรือเป็นอาคารสันเดียว เพื่อหลีกเว้นผลกระทบด่านลบต่อระบบนิเวศให้มีน้อยที่สุดเนาะซึ่งจะมีการก่อสร้างบ่อนพักรถของนำหานกาแฟยุดชมวิวลานต่างตินพระพุทธหูเส้นทางยางปลาเส้นทางยางขึ้นไปพิสิทธิ์จอมภูเบี้ยและก็ยุดชมวิวอยู่จอมผู้เบี้ยเนาะอันที่สนะการพัฒนาในวงเขตบริเวณอ่อมหอผูเบี้ยหรือว่านะนะ ตีนผู้เบี้ยนะตัวนี้จะอยู่ด้านลุงเนาะเพื่อนจะสร้างเป็นเขียนแดง,งท่องเที่ยวแบบทันสมัยบอลน,นี่นะี่ยเป็นบอลประจุไฟแต่ก็ยังหักษาหุแบบการนำส่อาคารที่บอ่อสูงหลายและหลีกเวนการบดบังทิวทัศน์ให้ได้ร้ายที่สุดซึ่งจะมีการปร่อสาสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวก็คือการสาร้างรีสอร์ทสวนฝึ์กษาศาสตร์ บวานส่วนวเผาเพื่อนหับแขกแบบ VIP ส่สวนฟักปอดสารผิ่นสวนหนดอาหารและก,กะตาลอยฝ่าเนาะหรือว่าคาโบคานเนาะกะเสานาพีนองเนาะมันจะเป็นแบบกระเสาเนาะและแระยะของการพัฒนา,นเ,นบบเ,นาเนี่ยิน่นจะแบ่งเป็นสองระยะยเนาะคือระยะที่หนึงเนาะิ่นจะพัฒนาอยู่ถึงผู้เบียและอยู่ตีนผู้เบียเป็นส่วนหนึ่ง เชิงกิจกรรมการท่องเที่ยวนี่เที่ยวมันจะพัฒนานี่จะประกอบมีห่งการย่างปลาศึกษาธรรมศาสตร์ในสิบรรพันสองการพัฒนาท่องเที่ยวแบบประจนไพ่ขี่สลิงไต้ควอูไต้หนาพา้าขี่รถถีบภูเขาการต่างเต็นท์นอนเพื่อส้มทะเลหมอะกะรท่องเที่ยวด่านกสิกรรมอดสานพิด การผักแห่่มนําเหื่อนปลาส่วนโฮมสเตย์ในนี้เรากิจกรรมทีสาึ้นอยู่เทิงผู้ผ,ผู้เบี้ยนี้เนาะส่วนายแมนการท่องเที่ยวแบบอนุรัก,รก,รกษ์ธรรมชาติและการส่งมิวทิวทัศน์ต่างๆเซิงน้ำใสเหนือทีทั้งหมด7.6เฮกตาร์ในระยะที่สองเนาะระยะที่สองนี่แมนเพื่อนจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแบบปรจจุภัยไผ่และท่านสมัยเซิงกิจกรรมนี้จะประกอบมีหนึ่งสวนสนุก 2. ทีผักระดับหาดาว 3. กระตาลอยฝ้า 4. ส,สวนหน้ำหาจำลองอริยธรรมวนส่ชนเผาของบรรดาประเทศอาเซียนและสถานที่ที่มีซื้อเสียง 6. ศูนย์วิจัยฝึกษาสาสแร่กิจกรรมการท่องเที่ยวในระยะที่สองนี้เนาะแมนจะสางขึ้นอยู่ด่านนุมหรือว่าอยู่ตีนผู้เบี้ยเนาะ ซึ่งเห็นว่าจะมีความเหมาะสมและมีผลกระทบต่อธรรมชาติหน่อยที่สุดขาดคะนว่าจะนำใส่เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ1,930เฮกตาร์เนาะเอาอพี่ดอกอันนี้ก็คือความขืบหนาของโครงการพัฒนาแรงท่องเที่ยวสวรรค์ทะเลหมอกผู้บีอาศัยสมบูรณ์เนาะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของคนหล่าว้0ยซโดยที่ว่าบ่ามีต่างศาตรเข้ามาความถึงนเนาะ เป็นโครงการที่ใหญ่ร้ายเนาะมูลค่าที่เ,าเ่าคนจะลงทุงนนี่กัดร้ายร้อย,ลลอย,ลลอยลหลาดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งเราจะบอกเปิดเผยโมรงตัวจริงเนาะการล่อถาเบื้องน้ำกันเนาะว่าไซสุโม,มนี่สิเป็นเมืองตกเที่ยวในนาครเทโบนเนาะรอดูน้ำกันพี่น้องเนาะเอาพี่น้อง,งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบลงเพียรสานี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตัวตริงตั้งแต่ต้นจนจบหวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ในแก่ทุกคน ติดตามเอาะพบกันกินหนาพี่นอ้องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี near jungle.